ระสงฆ์ดำรงธรรม วันเกิดเกิดดีดี ให้ท่านมี สุขนองน้ำ ผู้ใด ดำรงธรรม ปฏิบัติธรรมนำมโน ขอท่านสุขสำราญ อาภิบาลให้สุขโข พระอาจารย์จิรัตจิโต น้อมมโน ขออวยพร มั่นคงธรรมวินัย ผู้ทำให้ รู้คำสอน พวงข้าขออวยพร ให้ท่านสุขทุกวันวัน กายใจ ให้ตั้งตรง ขอดำรงไม่แปรผัน ขอท่านได้ตั้งมั่น อายุนั้นให้ยืนยาว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ล้ำเลิศ ขอบังเกิดทุกทั่วคราว ขอท่านสุขสวัสดิ์ บริพาทนิรันดร์เดิน ได้เวียนมาครบอีกปี เป็นวันนี้ได้เกิดมี หนึ่งชีวิตมากำเนิด หนึ่งชีวิตมากำเนิด เป็นผู้ที่ประเสริฐ คือกำเนิดเกิดเป็นชาย การต่อมา บรรพชา ขานนามว่าพระทานขานนามว่าพระ ทาน มีฉายา ตามคำว่าพระจิรัตจิรัตติโก โดยความหมายแท้ๆผู้แน่วแน่และมั่นคง ผู้แน่วแน่และมั่นคง จะดำรงธรรมวินัยตา